สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแยมสับปะรดกันนะครับ ขั้นตอนแรก ให้เราเปิดเตานะครับ นำกระทะไปตั้งไฟ หลังจากนั้นให้ใส่น้ำลงไปนะครับ ต่อด้วยใส่สับปะรดของเราไปนะครับ โดยเราใช้เนื้อสับปะรด สามร้อย กรัมครับ ให้เราเคี่ยวสับปะรดไปเรื่อยๆ จนสับปะรดนิ่มนะครับ เมื่อสับปะรดนิ่มแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลลงไป หนึ่งร้อย กรัม และคนเรื่อยๆ ให้น้ำตาลละลายนะครับ เราจะใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าสับปะรดจะนิ่ม หลังจากที่เราเคี่ยวสับปะรดได้ที่แล้วนะครับ เราจะใส่เจลาตินลงไป เราจะใช้เจลาตินครึ่งช้อนโต๊ะนำไปละลายกับน้ำก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เจลาตินจับตัวเป็นก้อนนะครับ หลังจากนั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูว่าแยมของเราได้ที่หรือยัง เมื่อแยมได้ที่แล้ว เราจะใส่เกลือลงไปนะครับ เพื่อตัดรสน้ำตาลของเรา หลังจากนั้นให้ใส่น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตาลจับตัวเป็นผลึกนะครับ เมื่อแยมได้ที่แล้วให้ปิดไฟ ตักใส่จานเพื่อเสิร์ฟต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ แยมสับปะรดของเรา ตักใส่กระปุก แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยครับ